สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Villain Story การเดินทางของเราวายร้ายกันนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้เป็นการเดินทางของวายร้ายที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนั่นก็คือ Loki แต่ในคลิปนี้เป็น Loki ในเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่า Sylvie นั่นเองไปดูกันครับว่าเรื่องราวการเดินทางของเลดี้ Loki คนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์ Loki ในซีซั่นที่ 1 นะครับ Sylvie ลอฟี daughter บุตรสาวของราชาลอฟี่ Frost Giant แห่งโยทันไฮเลดี้ Loki ครับเธอคือตัวแปรของ Loki อีกหนึ่งเวอร์ชั่นในบรรดาตัวแปรที่มีหลากหลายเวอร์ชันนั่นเองแต่ทว่าเธอคนนี้เป็นคนที่แปลกและโดดเด่นแทบจะที่สุดในทุกๆ Loki เพราะโดยการที่เธอนั้นเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวและมีพลังที่พิเศษไม่เหมือนใครในช่วงวัยเด็กของเธอครับเธอเติบโตมาในแอสการ์ดและก็รู้ว่าตัวเองครับเป็นบุตรบุญธรรมที่ถูกชุบเลี้ยงมาแต่อยู่มาวันหนึ่งเธอก็โดนพรากช่วงชีวิตวัยเด็กไปโดยองค์กรพิทักษ์สาขาเวลาหรือ TVA ที่จับกลุ่มตัวเธอในฐานะนักโทษละเมิดเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์และได้ทำการรีเซ็ตเส้นเวลาของเธอก่อนที่จะนำตัวเธอมาที่ TVA เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิพากษาแต่ทว่าในระหว่างการไต่สวนเธอก็สามารถที่จะขโมย TemPad และสร้าง Time Door ขึ้นมาพาตัวเองหนีออกจาก TVA ได้สำเร็จนี่เป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของ Sylvie ครับที่จะทำให้เธอนั้นเป็นหญิงแกร่งดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการพรากเจตจำนงเสรีที่ TVA เป็นคนกำหนดให้เธอนั้นต้องไร้ตัวตน เมื่อหนูน้อย Sylvie หนีออกมาได้เธอก็เริ่มถูก TVA ตามล่าอย่างไม่หยุดหย่อนเธอหนีไปเรื่อยๆครับหนีไปตามช่วงเวลาต่างๆหนีไปจนรู้ว่าที่ไหน TVA จะตามหาตัวเธอไม่ได้ Sylvie ได้หลบซ่อนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ภัยพิบัติตามช่วงเวลาต่างๆเพื่อหลบซ่อนตัวจากการตามล่าเธอที่เติบโตมาด้วยความโกรธแค้นที่ถูกพรากทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอไปทำให้ Sylvie นั้นมีเป้าหมายชัดเจนที่จะล้างแค้นและทำลาย TVA เมื่อปลอดภัยจากการไล่ล่าและรู้ทางหนีทีไล่ Sylvie ก็เริ่มที่จะโต้กลับบ้างครับออกไล่ล่าและจัดการพวก TVA ในช่วงเวลาต่างๆคืนบ้างเธอค้นพบพลังความสามารถของตัวเองมันเป็นความสามารถเข้าควบคุมจิตใจผ่านการสัมผัสตัวเข้าไปครอบงำจิตใจและความทรงจำเพื่อที่จะล่อลวงให้ทำในสิ่งต่างๆซึ่งจะว่าง่ายๆเลยพลังของเธอก็คือการสะกดจิตนั่นเองนอกจากนั้นการออกปฏิบัติการไล่ล่า TVA ของเธอครับเธอยังได้ขโมยตะเกียงประจุรีเซ็ตเวลาที่เอาไว้ใช้เผาช่วงเวลาที่ไม่ต้องการออกไปเธอได้รวบรวมมันเอาไว้มากมายด้วยจุดประสงค์บางอย่าง Sylvie เดินทางข้ามเวลาไปมาหลายที่ตลอดเวลาครับเพื่อที่จะหลบซ่อนและโจมตีจนล่าสุดเธอได้เดินทางมายังเมืองออสคอร์สในรัฐวิสคอนซินปี 2985 เพื่อเข้าจัดการกับเหล่ามินิทเมน Sylvie ได้ใช้พลังควบคุมฮันเตอร์ C20 ให้จัดการกับพวกพ้องของตัวเองครับ ก่อนที่ตัวเธอนั้นจะลักพาตัวฮันเตอร์ C20 ผ่านประตูกาลเวลามา ตรงมาในปี 2050 ซ่อนตัวอยู่ในห้างล็อกคาสในเหตุการณ์ภัยพิบัติพายุถล่มพอมาถึงครับ Sylvie ก็ได้ใช้พลังดึงเอาความทรงจำเมื่อครั้งยังเคยเป็นมนุษย์กว่า100 ปีของฮันเตอร์ C20 ออกมาจากห้วงลึกเพื่อล่อลวง และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้พิทักษ์เวลาทำให้เธอรู้ว่าทางเดียวที่จะเข้าไปเจอผู้พิทักษ์เวลาได้ ต้องใช้ประตูที่มีลิฟต์สีทองเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้นครับ พวกตำรวจตรวจเวลาก็ได้แห่กันมายกแก๊ง แน่นอนครับว่า Sylvie รู้ว่าสักวันหนึ่ง TVA จะต้องรู้ที่ซ่อนของเธอ เธอจึงได้เตรียมแผนการรับมือเอาไว้เรียบร้อยแล้ว Sylvie ได้จับตาดูพวกมันครับที่ยกกำลังพลมามากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี Loki ตัวหลักมาด้วย Sylvie จึงได้ใช้พลังสะกดจิตร่างของคนที่อยู่ในห้างแห่งนี้ เพื่อใช้ในการเข้าถึงตัวของฮันเตอร์ B15 ที่มากับ Loki เมื่อเขาควบคุมร่างได้สำเร็จ เธอก็ได้พูดคุยกับ Loki ว่าถ้าหากว่าจะมี Loki ไหนเป็นตัวหลักนั่นก็คือเธอต่างหาก และเธอก็ได้ย้ายไปยังร่างใหม่ Sylvie ได้บอกกับ Loki ไปถึงเป้าหมายที่แท้จริง ว่าเธอต้องการทำลายล้าง TVA ให้สิ้นซาก หลังจากนั้นเธอก็ยังเล่นเกมไม่หยุดย้ายร่างอีกครั้ง และเข้าจัดการกับ Loki ที่กำลังพูดพร่ำไม่ยอมหยุด หลังเปิดฉากโจมตีไม่นาน เธอก็ได้ใช้ TemPad เริ่มแผนการของเธอทำการนับถอยหลัง เพื่อที่จะส่งตะเกียงประจุเวลาไปยังไทม์ไลน์ต่างๆ เพื่อทำลายเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่เธอจะเปิดเผยร่างที่แท้จริงให้กับ Loki ได้เห็น มันทำให้ Loki ตัวหลักของเรานั้นถึงขั้นตกตะลึงไปเลยทีเดียวครับ และไม่นาน เวลานับถอยหลังก็เสร็จสิ้น ตะเกียงประจุเวลาถูกส่งไปยังไทม์ไลน์ต่างๆ เกิดเป็นการแตกแขนงของเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายต่อ TVA และหลังจากนั้นเธอก็ได้โบกมือลา Loki ใช้ TemPad เปิด Time Door ตรงมายัง TVA เพื่อที่จะเข้าไปจัดการกับ Timekeeper ทว่าเมื่อมาถึงที่นี่ครับ Sylvie ก็พยายามที่จะใช้พลังควบคุมเหล่ามินิทเมนแต่มันก็ไม่ได้ผลครับ เพราะใน TVA แห่งนี้พลังทุกสิ่งอย่าง หรือไอเทมวิเศษอะไร จะไม่สามารถใช้งานได้ เธอจึงได้เปิดฉากใช้ทักษะการต่อสู้เข้าจัดการกับพวกมันแทน และ Loki ที่ได้ตามมาติดๆทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ต้องหยุดชะงักลงไปครับ เพราะผู้พิพากษาเลนสเลเยอร์และเหล่ามินิทเมนได้เข้ามาขัดขวางตรงเข้าจัดการกับทั้งคู่ Loki จึงได้ขโมย TemPad ของเธอ และใช้ Time Door หนีออกมายังดาวลาเมนทิสในปี 2077 หนึ่งในเหตุการณ์วันสิ้นโลก เหตุการณ์ดวงจันทร์พุ่งชนดาวเคราะห์ที่ร้ายแรงที่สุด ผู้คนล้มตายทั้งดวงดาว เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดแล้วที่ TemPad จะบันทึกเอาไว้ พอมาถึงที่นี่ครับ Sylvie ก็ได้จัดการกับ Loki และพยายามที่จะใช้ TemPad หลบหนีแต่ทว่า TemPad เจ้ากรรมดันพลังงานใกล้จะหมดไม่สามารถใช้งานได้ทว่า Loki ที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้ขโมย TemPad ไปอีกครั้งทำให้ Sylvie จำเป็นต้องพักรบกับ Loki เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาทางออกจากดวงดาวหายนะแห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่ามีเวลาเพียงแค่12ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ดาวดวงนี้จะระเบิดเป็นจุนนั่นเอง Sylvie พยายามที่จะใช้พลังของเธอสะกด Loki เอาไว้แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะ Loki มีจิตใจที่กล้าแกร่งเกินไปทำให้พลัง Mind Control ของเธอนั้นทำอะไร Loki ไม่ได้เลยเธอจึงบอกกับ Loki ไปว่าแผนการทั้งหมดทั้งมวลที่เธอได้สร้างขึ้นมามันต้องใช้เวลายาวนานหลายปีมากในการวางแผนในการเก็บตะเกียง reset เวลาสร้างความวุ่นวายให้กับ TVA เธอบอกว่าถ้าเธอได้กลับไปที่ TVA อีกครั้งเธอจะสานต่อภารกิจของเธอให้เสร็จลุล่วงล้างแค้นให้กับตัวเองที่พวกมันได้พรากอิสรภาพของเธอไปนั่นเองทว่าตอนนี้ทั้งคู่จะต้องหาแหล่งพลังงานชาร์จ TemPad ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และหนีออกจากดาวดวงนี้ไปให้ได้ก่อน ในระหว่างการเดินทางค้นหาแหล่งพลังงานครับ Sylvie ก็พยายามที่จะหลอกล่อเพื่อที่จะนำ TemPad กลับมาเป็นของตัวเองแต่ทว่า Loki ดันรู้ทันทำให้ Sylvie ไม่มีทางเลือกครับเธอต้องร่วมเดินทางไปกับตัวแปรของตัวเองในเวอร์ชั่นชายใจโฉดแน่นอนว่าทั้งคู่นั้นต่างยังไม่ไว้ใจกันและกันจนกระทั่งเดินทางมาถึงบ้านหลังหนึ่งเพื่อสอบถามถึงผู้คนที่อยู่บนดวงดาวแห่งนี้ Sylvie พยายามที่จะใช้กำลังเข้าสอบถามแต่ก็โดนเจ้าของบ้านจัดการเป่าจนกระเด็นออกมาจนในท้ายที่สุดครับก็รู้ว่าผู้คนนั้นต่างพากันมุ่งไปที่ยานอาร์คเพื่อที่จะทำการหลบหนีออกจากดวงดาวแห่งนี้ที่กำลังจะล่มสลายทั้งคู่จึงได้มุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟในการที่จะตรงไปยังยานอาร์คเพื่อชาร์จพลังงานให้กับ TemPad เปิดประตูกาลเวลาอีกครั้งนั่นเองทว่าพอมาถึงสถานีรถไฟพวกเขาดันไม่มีตั๋วครับ Loki จึงได้แปลงกายเป็นทหารรักษาความปลอดภัยและพา Sylvie ขึ้นขบวนรถไฟไปและ Sylvie ก็ได้ใช้พลังของเธอ combo กับพลังของ Loki สะกดนายทหารคนหนึ่งเอาไว้จนขึ้นรถไฟไปได้ในที่สุดนั่นเองครับซึ่งเมื่อทั้งสองขึ้นรถไฟมาได้ Loki ก็ได้พยายามถามถึงเรื่องราวของ Sylvie แน่นอนครับตั้งแต่เธอถูกพรากมาในวัยเด็กความทรงจำเรื่องบ้านของ Sylvie นั้นมันก็เลือนลางซะเหลือเกินมันเหมือนกับความฝันที่ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้วสอง Loki ได้คุยกันครับถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวตนของพวกเขาทั้งคู่หลังจากนั้น Sylvie ก็แอบงีบไปสักพักหนึ่งทว่าพอตื่นขึ้นมาเท่านั้นล่ะครับก็พบกับ Loki ที่กำลังสนุกสนานกับเหล่าผู้คนบนขบวนรถไฟเธอจึงได้เตือน Loki ถึงเป้าหมายที่พวกเรากำลังทำกันอยู่แต่ทว่ามันก็ไม่ทันการแล้วครับเพราะเหล่าทหารบนขบวนรถไฟเริ่มจับพิรุธได้และได้เข้ามาจับกุมทั้งคู่เอาไว้ทำให้ Sylvie และ Loki ได้เปิดฉากต่อสู้กับเหล่าทหารบนขบวนรถไฟจน Loki พลาดท่าถูกโยนลงจากขบวนรถไฟ Sylvie ที่เห็นเป็นดังนั้นและไม่มีทางเลือกเพราะว่า TemPad นั้นอยู่กับ Loki เลยทำให้เธอต้องกระโดดลงรถไฟตามไปด้วยเพื่อไปนำ TemPad กลับมาแต่ความซวยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง TemPad นั้นได้เสียหายหนักกว่าเดิมซะอีกตอนนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วครับความหวังเดียวที่จะออกจากดวงดาวหายนะแห่งนี้ได้หลุดลอยไปมันทำให้ Sylvie นั้นปี๊ดแตกมากๆเธอได้บอกว่า Loki นั้นเป็นคนไม่จริงจังกับอะไรแถมยังทำเสียแผนถ้าเปิด Time Door ไม่ได้ก็ถึงคราวที่พวกเขาทั้งคู่จะตายยังเขียดบนดาวแห่งนี้แน่ๆ หลังจากที่เจ Sylvie ปี๊ดแตกหัวเสียอยู่พักหนึ่งเธอก็เริ่มที่จะใจเย็นลงมาบ้างแล้วครับทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันและวางแผนกันใหม่เพราะตามไทม์ไลน์แล้วบนดาวแห่งนี้ที่พึ่งสุดท้ายอย่างยานอาร์คจะไม่สามารถขึ้นบินและผู้คนบนดาวจะต้องตายหมดเธอและ Loki จึงได้วางแผนที่จะนำยานอาร์คขึ้นบินออกจากดวงดาวแห่งนี้ให้ได้ทั้งคู่จึงได้ตั้งความหวังใหม่ขึ้นมาและตรงไปยังยานอาร์คในระหว่างการเดินทางนี้ครับพวกเขาทั้งสองก็เริ่มที่จะสนิทใจกันมากขึ้นแล้ว Sylvie ได้เล่าถึงพลังความสามารถของเธอให้กับ Loki ฟังและยังบอกว่า Hunter C20 ที่เธอนั้นเคยจับตัวมาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนมันจึงทำให้ Loki นั้นรู้ได้ทันทีว่า TVA ไม่ได้สร้างเหล่ามินิทเมนขึ้นมาแต่เป็นการลักพาตัวลบความทรงจำเพื่อที่จะนำมาใช้งานนั่นเองเมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงจุดปล่อยยานอาร์คครับ Sylvie และ Loki ก็ได้หาทางที่จะนำยานลำนี้ขึ้นบินให้ได้ทั้งสองพยายามที่จะเข้าไปในตัวยานแต่ก็ถูกขัดขวางโดยเหล่าทหารคุ้มกันยานแถมยังต้องหลบหนีจากเศษซากดวงจันทร์ที่เริ่มตกลงมาในดวงดาวแห่งนี้หนักขึ้นทุกทีทุกทีแล้วและไม่นานครับทั้งคู่ที่พยายามจะขึ้นยานให้ได้กลับต้องสิ้นหวังและยืนมองด้วยความเศร้าใจเพราะเศษซากดวงจันทร์ได้พุ่งชนยานอาร์คจนระเบิดต่อหน้าต่อตา Sylvie และ Loki ครับหมดมุกในการหลบหนีจากดวงดาวแห่งนี้แล้วทั้งสองต่างสิ้นหวังมานั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ที่ชานเมืองท่ามกลางเศษซากดวงจันทร์ที่กำลังพุ่งกระหน่ำลงมา Sylvie ได้เผยความทรงจำเมื่อครั้งยังอยู่แอสการ์ดถึงชีวิตเดิมที่เคยผ่านมาให้ Loki ฟังตอนนั้นที่ TVA นำตัวเธอมาเพราะเธอได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่อาจทำลายสมดุลเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ TVA เลยได้มาจับตัวเธอและลบเส้นเวลานั้นทิ้งไปทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอาศัยอยู่ในช่วงเวลาแห่งภัยพิบัติเพื่อเอาตัวรอดเสมอมาและในขณะที่ดวงดาวกำลังจะแตกสลายไป Sylvie และ Loki ต่างจับมือกันและกันและเหมือนจะมีความรู้สึกดีๆให้กันจนสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นเกิดขึ้นพลังงานเน็กซัสมหาศาลได้แตกออกนอกเส้นเวลาอย่างรุนแรงทำให้ TVA ครับค้นพบพิกัดของ Loki ทั้งสองและตรงไปพาตัวกลับมายัง TVA ก่อนที่ดาวเคราะห์ราเมนทิสจะระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆนั่นเองครับ หลังจากที่ Sylvie กลับมาที่ TVA เธอก็ถูกจับแยกกับ Loki ขังเอาไว้คนละที่ Sylvie ที่ถูกแยกตัวมาได้ไม่นานครับฮันเตอร์ B15 ก็ได้ตรงเข้ามาหาเธอ พาเธอวับมายังเหตุการณ์หายนะที่ล็อกคาสฮันเตอร์ B15 ข้องใจว่าในตอนนั้นตอนที่เธอถูกสะกดจิต เหมือนว่าเธอกำลังเห็นภาพอะไรบางอย่าง เป็นช่วงเวลาเหมือนเธอเคยใช้ชีวิตเป็นมนุษย์มาก่อน Sylvie จึงได้อธิบายถึงความสามารถของเธอครับ เธอบอกว่าเธอไม่สามารถสร้างภาพลวงตาหลอกใครได้ แต่เธอนั้นสามารถที่จะดึงเอาความทรงจำที่เคยมีออกมา ในการเอามาใช้งาน B15 ต้องการที่จะพิสูจน์ให้แน่ใจอีกครั้ง Sylvie เลยจัดให้ครับ ใช้เวลาพาเธอย้อนไปในช่วงเวลาที่เธอนั้นเคยเป็นมนุษย์ และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ดูเหมือนว่า B15 จะมีความสุขมากกับความทรงจำของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่แห่งกาลเวลาคนนี้ได้รู้ความจริง ว่าเธอนั้นถูกพรากมาจากความเป็นมนุษย์ B15 และ Sylvie จึงได้ตัดสินใจที่จะร่วมมือกันโค่นล้ม TVA แผนการของทั้งคู่จึงได้เริ่มต้นขึ้นครับ พวกเขากลับมาที่ TVA แล้ว Sylvie ก็ถูกนำตัวกลับมารวมกับ Loki เพื่อตรงไปพบกับผู้พิทักษ์เวลา มันมีเหตุผลบางอย่างที่สองตัวแปรนี้ถูกผู้พิทักษ์เวลาทั้ง3เรียกตัวมาพบ เพื่อทำการพิพากษาด้วยตัวเอง Sylvie พยายามถามเลนสเลเยอร์ครับถึงตอนที่เธอนั้นถูกจับตัวมา ว่าเหตุ Nexus ของเธอนั้นคืออะไรทำไมต้องพรากเจตจำนงเสรีของเธอมาตั้งแต่วัยเด็กเลนสเลเยอร์บอกว่าเขาเองก็จำไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็ตั้งใจที่จะไม่บอกเพราะว่าหลังจากนี้ Sylvie จะได้พบกับ Timekeeper ทั้ง 3 และความจริงบางอย่าง ซึ่งก่อนที่จะถูกตัดสินโทษครับฮันเตอร์ B15 ที่ได้ร่วมมือกับเธอก็ได้ตรงเข้ามาช่วยเหลือปลดปลอกคอของ Sylvie และ Loki ออกจนเป็นอิสระ Sylvie ได้เปิดฉากโจมตีเหล่าทหารองครักษ์ผู้พิทักษ์เวลาทันที และเข้าจัดการกับผู้พิพากษาเรนสเลเยอร์ก่อนที่เธอนั้นจะตรงไปหาผู้พิทักษ์เวลาทั้ง 3 หนึ่งใน3 Timekeeper ครับได้บอกว่า Sylvie นั้นก็เป็นลูกของผู้พิทักษ์เวลา Sylvie ที่หัวร้อนและไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นก็ได้สังหารผู้พิทักษ์เวลาลงได้ด้วยดาบเดียวและต้องพบกับความจริงที่ว่าเหล่าผู้พิทักษ์เวลาเป็นเพียงหุ่นยนต์ที่ถูกป้อนโปรแกรมเพื่อทำตามคำสั่งเท่านั้นของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นครับ Sylvie รู้สึกผิดหวังไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้ต่อยังไงตลอดชีวิตที่เธอมีและแผนการที่วางเอาไว้ในการที่จะโค่นล้ม TVA จนถึงตรงนี้เธอมาสุดทางแล้วหรือทว่า Loki ที่พยายามจะพูดบางสิ่งบางอย่างกับเธอบอกว่านี่อาจจะยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดก็ถูกเผาไปต่อหน้าต่อตาโดยฝีมือผู้พิพากษาเรนสเลเยอร์ที่ฟื้นขึ้นมานั่นเองทำให้ Sylvie ได้ตรงเข้าจัดการกับเธอและจับเธอไว้ได้ก่อนจะนำตัวไปถามความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับ TVA Sylvie รู้ว่า Loki นั้นยังไม่ตายครับแต่ถูกย้ายไปยังณจุดจบเวลานั่นก็คือ The Void ดินแดนมิติล่มสลายที่สาขาเวลาจะไม่เติบโต Sylvie เธอจึงได้วางแผนที่จะเดินทางไปยังที่นั่นเพื่อที่จะตามหา Loki และตามหาผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้แต่เธอก็อยู่ตรงนี้ได้ไม่นานครับเพราะว่าผู้พิพากษาเลนสเลเยอร์ได้หลอกให้เธอเชื่อใจและกำลังจะจับตัวเธอไว้ Sylvie เธอจึงได้ตัดสินใจเผาตัวเองเพื่อที่จะตรงไปยัง The Void นั่นเองหลังจากที่เธอลืมตาขึ้นมาครับเธอก็พบว่าเธออยู่ใน The Void แล้วทว่าอะไรออดก้อนเมฆปีศาจที่มีชีวิตที่คอยกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกส่งมาณดินแดนแห่งนี้ก็กำลังที่จะกลืนกินเธอ Sylvie จึงได้หนีออกมาและเผลอไปสัมผัสกับตัวของมันทำให้เธอเห็นอะไรบางอย่างในตัวของเจ้าก้อนเมฆนี้เป็นสถานที่อะไรสักอย่างในระหว่างการหนีตายครับเธอก็ได้ถูกช่วยเอาไว้โดย Morbius ที่ถูกหักหลังและส่งมายังดินแดนแห่งนี้หลังจากที่หลบหนีออกจากก้อนเมฆปีศาจมาได้เธอคิดว่า Loki คงจะตายไปแล้วเป็นแน่เพราะเจ้าก้อนเมฆอะไรออดเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆแต่ทว่า Sylvie ครับคิดว่าเธอเอาอยู่และอยากจะตรงไปจัดการกับเจ้าอะไรออดเพราะว่ามันเป็นทางเดียวครับที่จะนำพาเธอไปค้นพบความจริงทั้งหมดทำให้เธอครับหวนคืนกลับมาหาเจ้าหมาก้อนเมฆและก็เซอร์ไพรส์ครับ Sylvie ได้พบกับ Loki อีกครั้งหนึ่งเธอดีใจมากๆที่ Loki นั้นยังไม่ตายทั้งสองได้มีเวลาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง Sylvie จึงได้เล่าแผนการของเธอให้กับ Loki ฟังว่าเธอจะควบคุมอะไรออดเพราะตอนที่สัมผัสมันนั้นเธอเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้นถ้าเกิดว่าควบคุมมันได้นี่อาจจะเป็นการเข้าสู่แหล่งที่ซ่อนของผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ Sylvie และ Loki ครับทั้งสองจึงได้มานั่งปรึกษาหารือและพูดคุยถึงเรื่องราวการเดินทางที่ผ่านมาตอนนี้เธอรู้สึกทำตัวไม่ถูกมากเพราะที่ผ่านมาเธอต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังมาโดยตลอดและหากว่าเธอสามารถจัดการโค่นล้ม TVA ได้เรื่องราวต่อไปนี้เธอก็จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้แล้วเมื่อถึงคราวที่จะต้องลงมือครับ Loki เลือกที่จะอยู่กับ Sylvie ก่อนที่จะแยกให้คนอื่นๆไปตามทางของตัวเอง Sylvie และ Loki จึงได้เดินทางมุ่งหน้ามาหาอะไรออดเพื่อที่จะทำการสะกดมันเอาไว้ตามแผนที่ Sylvie ได้คิดมา Loki ครับใช้ตัวเองเป็นตัวล่อความสนใจของอะไรออดแต่ทว่าแผนการมันก็ไม่ได้สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดีอะไรออดยังคงมุ่งหน้าตรงเข้ามาหา Sylvie ทว่าคลาสสิก Loki ก็ได้เข้ามาช่วยอีกแรงครับสร้างภาพลวงตาสร้างเมืองแอสการ์ดขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าอะไรออดทำให้ Sylvie เข้าถึงตัวมันได้และเธอก็ได้ใช้พลังสะกดจิตมันพร้อมกับส่งผ่านพลังของเธอผ่านตัวของ Loki เสริมแรงกันไปอีกจนสามารถสะกดอะไรออดเอาไว้ได้สำเร็จนั่นเองหลังจากเจ้าหมาก้อนเมฆมันยอมสยบครับก็เผยให้เห็นแหล่งที่ซ่อนของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง TVA Sylvie และ Loki ได้เข้ามายังปราสาทป้อมปราการจุดสุดท้ายของเส้นเวลาในที่แห่งนี้เธอได้พบกับมิสมิวนิที่ปรากฏตัวออกมาเพื่อยื่นข้อเสนอให้คนทั้งคู่นั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ในสิ่งที่ทั้งสองนั้นต่างปรารถนาแต่ทว่า Sylvie เธอก็ได้ปฏิเสธไปครับเพราะเธอจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองและท้ายที่สุดครับเธอก็ได้พบกับเจ้าของบริษัทตัวจริงชายผู้คงอยู่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของ TVA เมื่อเธอได้เห็นชายคนนี้ก็รู้ว่าเขาเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่มีเลือดเนื้อ Sylvie จึงพยายามที่จะสังหารแต่เขาก็สามารถหลบได้ทุกครั้งเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเป็นชายคนนี้เองที่กำหนดชะตาของทุกสรรพสิ่งเขาคือคนที่คอยกำหนดเส้นเวลาและดูแลไม่ให้มันแตกสาขาออกไปชายผู้คงอยู่ครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับคนทั้งสองในการเข้ามาเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของทุกสรรพสิ่งคอยดูแลและกำกับเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์แทนตัวเขาหรืออีกข้อเสนอหนึ่งคือจัดการกับตัวเขาและพบกับชายผู้คงอยู่ในเวอร์ชั่นที่ร้ายกว่าจากการแตกแขนงของเส้นเวลาเกิดเป็นไทม์ไลน์ใหม่นับไม่ถ้วน Sylvie ที่ได้ฟังครับเธอคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่โกหกทั้งเพเธอจึงได้พยายามที่จะจัดการกับชายผู้คงอยู่แต่ก็ถูก Loki ครับเข้ามาขวางเอาไว้เพราะ Loki เชื่อสิ่งที่ชายผู้คงอยู่เล่ามาถ้าหากสังหารชายคนนี้ลงไปแล้วเราอาจจะเจออะไรที่อันตรายกว่านี้เลวร้ายกว่านี้ก็เป็นได้ Loki อยากให้ Sylvie ช่วยคิดดีๆก่อนแต่ทว่า Sylvie ที่ตอนนี้หัวร้อนสุดๆไฟแค้นของเธอครับมันท่วมท้นอยู่ในทรวงอกยังไง Sylvie ก็ไม่ยอมทำให้ Loki ทั้งสองต้องต่อสู้กันครับเพราะต่างคนต่างเชื่อไปในคนละแบบ Loki พยายามที่จะพูดเกลี้ยกล่อมให้ Sylvie ยอมยุติการกระทำซึ่งจนแล้วจนรอดครับ Sylvie ก็ยอมสงบลงและโผล่ตัวเข้าจูบ Loki ก่อนที่เธอจะส่ง Loki กลับมาที่ TVA เพราะไม่ว่ายังไง Sylvie จะต้องจัดการชายคนนี้สานต่อภารกิจของเธอที่เป็นเหมือนเป้าหมายเดียวตลอดชีวิตที่ผ่านมาจัดการล้มล้างองค์กรที่เคยพรากช่วงชีวิตของเธอไป Sylvie ครับได้สังหารชายผู้คงอยู่จนสิ้นใจในดาบเดียวตอนนี้ชายผู้คงอยู่ไม่อยู่แล้ว Sylvie เลดี้ Loki ได้ปลดปล่อยความบ้าคลั่งความโกลาหลครั้งใหญ่ออกมาแล้วการแตกสาขาของเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ที่ไร้ที่สิ้นสุดต่อจากนี้ไม่รู้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่สิ่งที่เรารู้คือ Sylvie ได้ทำตามในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้มากมาเป็นนานปีจนสำเร็จได้แล้วครับสิ่งที่เธอต้องทนทุกข์อยู่กับมันมาเป็นเวลานานตอนนี้เธอได้ปลดปล่อยเจตจำนงเสรีปลดปล่อยตัวเองเรียบร้อยแล้วและเป็นอิสระจากองค์กรแห่งนี้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวการเดินทางของ Sylvie Lady Loki จากเนื้อหาของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 1 นั่นเองครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงปฐมบทจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั่วทั้ง MCU ครับผมมี 2 คำถามอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตถามเพื่อนๆดูครับว่าทำไมเรายังไม่รู้ถึงเหตุ Nexus ของ Sylvie ปิดบังไว้เพื่ออะไรและตอนที่ Timekeeper บอกว่าเธอนั้นก็เป็นลูกของผู้พิทักษ์เวลาอันนี้มันยังไงกันแน่หวังเอาไว้ว่าเราจะได้รู้ 2 เหตุผลนี้ในซีซั่นที่ 2 ของซีรีส์ Loki หรือในภาพยนตร์สักเรื่องของ MCU นะครับยังไงก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับและหากรักกันมากกว่านั้นก็สามารถสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วเนาะสวัสดีครับ